อ่าไหลไปไหลไป อ่าขาแตะพื้นไม่ได้ฟาวอ่าจอดจอน อ่าคันต่อไปครับเบอร์สี่ อ่าแล้วก็ปล่อยไหลนิดนึงปล่อยไหลนิดนึง หกวิเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ดวิครับอ่าผ่านแล้วจอดด้านนี้จอดด้านนี้อ่าอ่าคันต่อมาครับเบอร์หก นั่นแหละนั่นแหละจอดตรงๆนี้เลยอ่า อ่าบิดนิดเดียวแล้วก็ปล่อยมันไหลบ้างนั่นแหละนั่นแหละ เออเยี่ยบิดตัวทรงตัวดีครับอ่าล้อตกอ่าไปจอดที่เดิมก่อนเอาใหม่ ได้หกวิเนี่ยถ้าลงได้ก็ผ่านละ อ่าต่อมาเบอร์เจ็ดครับ ไหลหน่อยไหลหน่อยห้าวิหก เจ็ด แปด เก้าโอเคสิบแล้วผิดลงได้เลยครับ โอเคทั้งหมดสิบสามวินะครับ อ้าวต่อมาเบอร์แปด ผ่านแล้วจอดด้านนี้เนาะ อ่าบิดนิดเดียวปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหล อ่าเอียงทรงตัวเอานั่นแหละนั่นแหละดีดีดีอ่าล้อตกก่อนอ่าจอดกันครับห้าวิแล้วเมื่อกี้นี้อ่าเบอร์เก้ามา อ่าไหลหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อย เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดมาได้ครับผ่านอ่าเบอร์สิบมาครับ ไหลไปไหลไปไหลไปดีดีดี ห้าวิ หก โอเคสิบสิบเอ็ดบิดลงเลยเออ อ่าสิบสองวินะครับ อ่าเบอร์หนึ่งเอาใหม่ ปล่อยไหลหน่อยปล่อยไหลหน่อย อันนี้เร็วเกิน อ่าไปจอดก่อนนะครับเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าต่อมาเบอร์เลยอ่าเบอร์หก อ๋อดีครับครึ่งทางได้ห้าวิแล้ว เจ็ดแปดเก้าสิบโอเคผ่านแล้วบิดลงเลย ทั้งหมดสิบสองวิ อ่าเบอร์แปดลองใหม่ ถอยหลังไปหน่อยที่หลังเส้นขาวครับจะมีแรงส่งถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก อ่า อีกให้พ้นพ้นเส้นขาวด้านหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ ให้ถอยหลังไปเยอะๆถอยหลังไปเยอะๆแล้วเราจะได้มีแรงส่งมา ปล่อยไหลหน่อยปล่อยไหลหน่อยโอ้ห้าวิเองตรงนี้ โอเคได้แปดวิครับ
ต้องช้ากว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตอนแรกบิดมาแรงเกินไปอ่ะเบอร์หนึ่งลองใหม่ครับ อ่ะปล่อยไหลหน่อยปล่อยไหลหน่อย โอเคจอดเลยครับผ่านแล้ว